สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับวันนี้นะครับมีรถแต่งพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับนี่คันนี้เลยนะลูกค้าอยู่จังหวัดชัยนาทนะนี่อุตส่าห์นะครับให้ผมดูแลเนาะแล้วก็นะครับมาซื้อกับรถกับผมนะบอกได้เลยนะครับเคสนี้นะครับผมช่วยในส่วนของเรื่องอาชีพนะครับเรื่องรายได้ต่างๆเนาะลูกค้าไปที่ไหนแล้วนะครับไม่มีใครนะครับที่จะสนใจนะครับในส่วนของการที่จะช่วยลูกค้าในการออกรถนะครับคันนี้นะครับผมช่วยลูกค้านะครับนี่นะครับแนะนำในส่วนของเรื่องอาชีพเอกสารต่างๆออกรถได้จริงนะครับลูกค้าดีใจมากเลยลูกค้าดีใจมากเลยนะครับเคสนี้บอกว่าไปที่ไหนแล้วไม่เคยได้นะครับคำตอบที่ชัดเจนเลยนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับนี่สมใจหวังแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าจะมารับรถแล้วในส่วนของตัวรุ่น4ประตูรุ่น S พร้อมโปรแม็กซิ่งนะแต่งกันสวยๆแบบนี้เลยนะครับเอาใจสายซิ่งกับวัยรุ่นนะครับชัยนาทนี่เลยนะครับ นี่จัดทรงเดี๋ยวมาดูการจัดทรงนะครับพร้อมในส่วนของตัวโปรโมชั่นดีๆในส่วนของการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งนะครับที่ให้กับลูกค้านะในส่วนทางด้านหน้ารุ่น S ของเราเลยนะกระจังหน้านี่กระจังหน้าออกแบบใหม่ดีไซน์ 2022 หรูหราแบบนี้มาพร้อมกับโลโก้อีซูซุขนาดใหญ่นะแล้วก็ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับทางด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกอันนี้นะครับลูกค้าบอกว่าขอติดตั้งเพิ่มเติมนะจ่ายเงินเพียงงบ1,000 กว่าบาทเองแค่นั้นเองนะครับลูกค้าสมใจแล้วนะในส่วนของตัว โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะมาดูการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งนะครับดูทางด้านข้างนะ โหลดหน้า 2 หลัง 4 นิ้วมาพร้อมกับแม็กลายเวลออฟสวยๆกันแบบนี้เลยนะนี่มาดูกันเลย เห็นไหมครับแม็กลายเวล6ก้านนะมาพร้อมกับในส่วนของตัวชุดครอบเบรกครอบดุมน็อตล้อสีน้ำเงินนะครับอันนี้แถมให้ตามโปรพร้อมแม็กซิ่งนะที่ไหนไม่แถมที่นี่มีแถมนะบอกต่อกันได้เลย มาดูในส่วนของตัวฟิล์มลูกค้าบอกขอแบบว่าฟิล์มออกประหลอดนี่ครับจัดให้ ประหลอดรอบคัน 60-80% แบบนี้เลยนะใครจะเอาฟิล์มซิ่งนะครับฟิล์มเขียวฟิล์มฟ้าใสมีหมดนะในส่วนของตัวนี่ครับครอบมือดึงเป็นโครเมียมลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะนี่4ชิ้นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านท้ายโหลดหลัง4นิ้วนี่ออฟในส่วนของตัวแม็กลึกๆแบบนี้เลยนะชุดครอบดุมน็อตล้อสีน้ำเงินตัดกับแม็กเวลได้อย่างลงตัวนะนี่4นิ้ว4นิ้วสอดอันนี้จะไม่สอดละอันนี้เตี้ยเลย <laughs> ทางด้านท้ายรุ่น S ของเราจะเป็นในส่วนของตัวไฟโคมแดงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวทางด้านท้ายนะครับมือเปิดจะเป็นมือเปิดครอบแบบนี้เลยนะครับโครเมียมติดตั้งเพิ่มเติมเหมือนกันเห็นไหมครับไม่เอากระบะ liner นี่วัยรุ่นสายซิ่งตัวจริงนะครับไม่เอากระบะ liner ครับบอกผมไม่เอาครับพี่นะ <laughs> ใครไม่เอาก็ได้นะตีเป็นเงินคืนให้ได้นะนี่ครับสำหรับเคสนี้ก็ตีเงินคืนให้นะแล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของตัว อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมจะเอาชิ้นไหนบอกได้เลยนะนี่โปรโมชั่นดีๆแบบนี้เลยนะสีเงินโบหรือสีบอลเงินของเรานั่นเองนะครับช่วงนี้นะครับรถสีขาวนะครับยังว่างอยู่นะใครสนใจออกรถในส่วนของรุ่น4ประตูรุ่น S แบบนี้นะทักมาหาผมได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นดีๆเร้าใจแบบนี้เลยนะกับผมสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนิยนต์นครสวรรค์ตะคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับออกรถเป็นเรื่องง่ายดันเอกสารทุกเคสส่งมอบกันถึงหน้าบ้านต้องผมคนนี้คนเดียวเท่านั้นนะครับบอกได้เลยนะครับจังหวัดไหนก็ส่งมอบได้นี่เคสนี้จังหวัดใกล้เคียงเราเองนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับดันเอกสารให้จนผ่านนะลูกค้าให้ความร่วมมือดีมากนะครับสำหรับเคสนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งมอบและจะสัมภาษณ์ลูกค้าว่าจริงไหมนะจริงไหมออกแล้วก็ผมแล้วได้แบบนี้จริงไหมนะครับเดี๋ยวมาชมกันในส่วนของคลิปพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับใช้เงินดาวเพียง 19,900 บาทเท่านั้นเองพร้อมโปรแม็กซิ่งจัดทรงกันแบบนี้แต่งซิ่งกันแบบนี้นะครับมาพร้อมในส่วนของดีเมืองนครสวรรค์ลืมเลยนี่วัยรุ่นสายซิ่งพลาดไม่ได้เลยนะครับในส่วนของการแต่งจัดทรงแบบนี้ขาดไม่ได้นะครับของดีเมืองนครสวรรค์นั่นก็คือท่อนะครับท่อซิ่งจากเมืองนครสวรรค์นั่นก็คือเปียท่อไอเสียนะของเขาดีจริงๆนะครับทุกคันออกกับผมนะครับต้องบอกเลยว่าขอแต่งเพิ่มนะครับนี่นะครับ ท่อซิ่งท่อดีเมืองนครสวรรค์นะครับเปียท่อไอเสียนะ ใครสนใจทักมาได้นะครับ ไม่ได้ออกรถกับผมแต่อยากได้ท่อซิ่งก็ทักหาผมได้นะบริการให้นะครับ ท่อซิ่งเมืองนครสวรรค์เดี๋ยวมาชมในส่วนของคลิปเสียงนะครับบอกว่าเสียงของเขาเร้าใจมากเลยนะ <laughs> โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับจัดไปเลย 19,900 บาทนะใครสนใจทักหาผมได้นะครับกับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนิยนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับบริการถึงที่นะครับใกล้ๆไปหมดนะครับนี่เลยต้องผมคนนี้นะครับอย่าลืมนะครับทักมาหาผมนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของการเอกสารได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ